ก็ซูมไปที่ PS5 Pro
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสที่ 3 ตุลาคมนะครับก็มาพูดเกี่ยวกับตัวราคาเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro กันต่อเลยนะครับที่เรียกว่าหลายๆคนก็คงร้องอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับในเรื่องของตัวราคา 29,490 บาทวันนี้ผมเองก็จะมาพูดกับความรู้สึกของผมเองเพราะว่าผมยังไม่ได้มาพูดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับว่าราคานี้ผมรู้สึกยังไงนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแพงจริงๆนะครับแพงจริงๆและทำให้ผมเองหน้าแตกแบบยับเยินเลยนะครับไม่รู้ว่าทางโซนี่ประเทศไทยดูช่อง aconztv ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะเราประเมินกันไว้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าราคาประเทศไทยก็มันก็ไม่ควรที่จะเกิน29แหละนะครับอย่างเก่งนะครับแล้วก็ถ้าเอาแบบเซอร์ไพรส์เอาใจคนไทยเลยก็คืออยู่ในช่วง 2526 นะครับแต่ทางโซนี่ประเทศไทยเรียกว่าตั้งราคามาเพิ่มจาก 29 หน่อยเดียวเองนะครับ 29490 นะครับเป็นราคาที่ผมเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่าโซนี่ประเทศไทยตั้งราคาได้แพงจริงๆนะครับกับ PlayStation 5 Pro นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่า เกมเมอร์ในบ้านเรานะครับ ก็ยังคงให้การสนับสนุนถึงแม้ราคาจะอยู่ในระดับนี้นะครับเพราะว่าอะไรล่ะถ้าเพื่อนๆได้ไปดูในตัวคลิป ในช่วงเย็นๆที่ผมเพิ่งอัพไปนะครับกับการลงพื้นที่เอาตัวบรรยากาศต่างๆมาฝากเพื่อนๆในการ Pre-order PlayStation 5 Pro วันแรกในประเทศไทยมาฝากกันก็จะเห็นนะครับทั้งที่เพื่อนๆจะหลังไมค์มาบอกกล่าวกับผมเองก็ดีหรือจะเป็นหน้าไมค์นะครับในการเข้ามาคอมเมนต์ในตัวคลิปนั้นนะครับว่าได้ทำการสั่งซื้อ Pre-order ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมากจริงๆนะครับมากจริงๆทั้งที่ในช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าวงการวิดีโอเกมนะครับระบบของการเล่นเกมนั้นก็ค่อนข้างจะมีความหลากหลายนะครับแล้วก็มีตัวแพลตฟอร์มอื่นๆที่มีความคุ้มค่าเยอะแยะมากมายนะครับที่พร้อมจะ ดึงให้เหล่าเกมเมอร์ในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนี้พร้อมที่จะเปิดใจนะครับรับในเรื่องของการสัมผัสในการเล่นเกมที่มันมีความคุ้มค่าต่างๆมากมายเยอะแยะนะครับแล้วประกอบกับตัวราคา PlayStation 5 Pro มันก็ดันแพงเข้ามาด้วยอีกมันก็น่าจะต้องมีแบบหลายๆคนก็ต้องปันใจบ้างแหละนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็ยังคงที่จะมีความยึดมั่นนะครับเชื่อมั่นนะครับกับการที่ได้เป็นเจ้าของเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 Pro นะครับเพราะว่าพวกเขาก็คงมั่นใจแล้วว่าการที่จะได้เล่นตัวเกมต่างๆในอนาคตต่อไปที่กำลังจะได้เล่นกันในช่วงปีหน้าหรือว่าจะเป็นตัวเกมเก่าๆที่มีการปรับปรุงประสิทธิภาพให้มีตัว performance โดยเฉพาะในเรื่องของตัว frame rate หรือว่าความคมชัดที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่พวกเขามองแล้วมันมีความคุ้มค่ามากกว่าตัวแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องขอยกนิ้วให้กับเกมเมอร์ในสังคม community ของช่อง aconztv เลยนะครับว่าคุณ แบบนี้เลยนะครับผมยกนิ้วให้เลยแต่ส่วนตัวผมเองนะครับผมเองก็ต้องบอกเลยว่าผมเองอาจจะไม่ได้ซื้อในช่วง Day 1 ในวันที่ 7 นะครับก็บอกตรงๆเลยว่าราคามันเกินงบประมาณในกระเป๋าของผมนะครับไปพอสมควรนะครับก็อาจจะต้องร้องเพลงรอไปก่อนทั้งๆที่ตัวผมเองต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าผมนั้นโดนป้ายยามาแบบจัดเต็มจริงๆเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะอะไรล่ะ ผมนั้นควรที่จะซื้อแบบ Day 1 นะเพื่อนๆถ้าพูดถึงนะครับเพราะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้ไปสัมผัสหรือว่าได้ไปเห็น นะครับกับตัว เกมต่างๆในงานโตเกียวเกมโชว์นะครับแล้วก็ได้เห็นเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 Pro แบบตัวเป็นๆกันมาแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวเกมที่เปิดในตัวบูธของ PlayStation หรือว่าจะเป็นตัวบูธต่างๆของค่าย Third Party ก็ตามนะครับโดยเฉพาะตัวเกมระดับที่เป็น A นะครับเมื่อถ้าเราเห็น เราก็พอที่จะนึกภาพได้เลยว่าถ้าหากเกมเหล่านั้นเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 Pro ประสิทธิภาพหรือว่า performance ต่างๆมันจะออกมาได้แบบสุดยอดมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากเล่นบนตัวเครื่องเล่น PlayStation 5 ตัวรุ่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกมอย่าง Phantom Blade Zero นะครับ Metal Gear นะครับหรือจะเป็น Monster Hunter Wilds โอ้โห เรียกว่า โดนแบบป้ายยาเต็มๆนะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นมันคือตัวเกมระดับที่เป็น A นะครับเราไม่นับไปถึงตัวเกมที่ไม่ได้มีกราฟิกแบบอลังการมากนะเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเกมที่มีภาพกราฟิกอลังการมากๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันควรที่จะเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 Pro จริงๆนะครับแล้วก็ผมเองก็ต้องบอกเลยว่า ในตัวงานโตเกียวเกมโชว์นะครับถ้าเราลองมองนะครับไม่แน่ที่เราได้เห็นหรือว่าได้สัมผัสนั้นมันก็อาจจะโดน run บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 Pro แล้วด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตัวเกมที่ชื่อว่า Monster Hunter Wilds นั่นเองนะครับที่ต้องบอกเลยว่าทางค่าย Capcom นะครับหรือว่าทาง PlayStation เองนั้นโอ้โห เรียกว่า เปิดให้เหล่าเกมเมอร์ได้ทำการทดลอง demo นะครับได้ลองเล่นกันเนี่ยจำนวนนับๆเนี่ยประมาณ100กว่าเครื่องนะเพื่อนๆนะครับซึ่งเราก็พอที่จะประเมินหรือว่ามโนได้นะครับว่าการที่จะ ให้เหล่าเกมเมอร์ได้ลองสัมผัสหรือว่าเล่นเกมในระดับแบบ100กว่าเครื่องนะครับ ในตัวระบบที่มันมีความเสถียร นะครับมากที่สุดเนี่ยมันก็ต้องยกให้การเล่นบนตัวทางฝั่งแพลตฟอร์มเครื่องเล่นเกมคอนโซล นะครับเครื่องเล่นเกมคอนโซลถ้าหากในระดับแบบ100กว่าเครื่องนะครับหรือประมาณ 10-20 เครื่องก็ตามนะครับเปิดให้เล่นแบบตลอดเกือบๆทั้งวันในระยะเวลาของตัวงานนะครับ4วันเต็มๆแบบนี้นะครับสิ่งที่ถ้าหากไปใช้บนตัวแพลตฟอร์มในทางฝั่ง PC นะครับเพราะอย่าลืมว่าเกม Monster Hunter Wilds นี้ก็ชัดเจนนะครับลองลงมาให้เล่นอยู่ใน 2 แพลตฟอร์มนะครับก็คือทางฝั่งคอนโซลนะครับ PS5 แล้วก็ Xbox Series แล้วก็ทางฝั่ง PC นะครับถ้าเพื่อนๆลองนึกดูด้วยกัน ถ้าหากตัวเกม Monster Hunter Wilds ขอแค่ประมาณ 20 เครื่องด้วยกันนะครับมีแทรกเข้าไปให้เล่นบนตัวPC นะครับตลอด 4 วัน รับรองผมว่าใน 20 เครื่องอย่างน้อยต้องมีสักเครื่องแหละในช่วงที่กำลังเหล่าเกมเมอร์กำลังทดสอบหรือว่าลองเล่น demo อยู่ก็อาจจะต้องเจอปัญหาในเรื่องของตัวระบบของตัวเกมมี bug เกิดขึ้นหรือว่าระบบตัว crash ของตัวเกมเกิดขึ้นนะครับอยู่ๆเครื่องอะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับเพราะว่าคนไหนที่อยู่สาย PC ก็คงจะรู้ดีนะครับถ้าหากเพื่อนๆเล่นเกมแบบทุกๆวันนะครับตลอดทั้งเดือนเลยแล้วกันนะครับ 4-5 วันติดๆกัน วันหนึ่ง 2-3 ชั่วโมงผมก็เชื่อเพื่อนๆก็คงจะต้องเคยประสบปัญหาในเรื่องของตัวเกมที่เล่นๆอยู่แล้วเกิดอยู่ๆมันก็มีอาการแฮงก์มีอาการเกิดขึ้นนะครับต้องมา restart โปรแกรมอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งถ้าหากมันเกิดขึ้นในตัวงานรับรองโอ้โหดูไม่จืดอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นทาง ค่าย Capcom เองหรือว่า PlayStation เองก็คงต้องเลือกนะในตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับกับการ เปิดตัวเกม Monster Hunter Wilds ให้ได้ทดสอบกันนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็พอที่จะเป็นตัวที่ช่วยเข้ามาส่งเสริมการ Pre-order นะครับทั้งในประเทศญี่ปุ่นเองหรือว่าในประเทศอื่นๆก็ตามนะครับที่กำลังเปิด Pre-order กันอยู่ในช่วงเวลานี้ให้เหล่าเกมเมอร์นั้นเริ่มที่จะโอนอ่อนนะครับ ในการอัปเกรดตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลจากรุ่นเดิมให้กลายเป็น PlayStation 5 Pro หรือใครที่ยังไม่มี PlayStation 5 เลยก็อาจจะเลือกในการซื้อ PlayStation 5 Pro ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ผมเองก็ต้องอย่างที่บอกไว้นะครับว่าราคามันเกินกระเป๋าสตุ้งสตางค์ผมไปพอสมควรผมเองอาจจะรอนะครับเพราะว่าตัวเกมต่างๆที่เราได้ไปสัมผัสหรือว่าได้ไปพบเห็นมาแล้วในตัวงานโตเกียวเกมโชว์อย่างน้อยมันก็ช่วยลดระดับนะครับระงับกิเลสของผมได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับว่า มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับตัวเกมนะครับมันก็เลยลดดีกรีในเรื่องของความอยากนะครับที่จะได้ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 Pro ได้พอสมควรนะครับประกอบกับตัวเกมต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Phantom Blade Zero นะครับหรือว่า Monster Hunter Wilds หรือว่าตัวเกมระดับ Triple A อื่นๆในตัวงานนะครับยังไม่ได้มีการวางจำหน่ายพร้อมกับตัวเครื่อง PlayStation 5 Pro ในวันที่ 7 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับก็เรียกว่ายังรอไปได้อีกหลายเดือนนะครับประมาณ 3-4 เดือนนะครับและดีไม่ดีนะครับ ปีหน้าหรือว่าอาจจะเป็นช่วงธันวาก็ได้นะครับหลังจากที่ PlayStation 5 Pro วางจำหน่ายในบ้านเราไปก็อาจจะได้เห็นการจัดแคมเปญนะครับกับการลดลงราคาต่างๆออกมาให้เห็นกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับส่วนลดต่างๆที่เพื่อนๆก็พอที่จะได้ซื้อตัว PlayStation 5 Pro จากราคา 29490 ให้เหลือต่ำลงมาหน่อยนะครับอยู่ในช่วงประมาณ 2625 ได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่ายังไม่ต้องรีบร้อนก่อนก็ได้นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความพร้อมอยู่แล้วนะครับก็จัดเลยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีเพื่อนๆหลายคนที่มีความพร้อมหรือว่าเตรียมความพร้อมมาได้ในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าการประกาศ PlayStation 5 Pro นั้นก็ไม่ใช่ว่าดุ่มๆจะมาประกาศกันในวัน 2 วันที่ผ่านมากับประเทศไทยเรานะครับก็มีการปล่อยข้อมูลกันเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับก็ทำให้เพื่อนๆหลายคนก็พอที่จะมีการเตรียมความพร้อมได้ดีกว่าผมนะครับหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็พอสมควรนะครับส่วนคนไหนที่ยังมีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ตัวรุ่นปกติอยู่ก็ยังอยู่ได้อีกยาวๆนะครับเพราะว่าตัวเกมต่างๆที่จะออกมาในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็น Triple A หรือว่าอินดี้ต่างๆก็ยังคงเล่นได้อยู่บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวรุ่นเดิมนะครับรุ่นอ้วนหรือว่ารุ่นสลิมนะครับแต่ถ้าคนไหนอดทนไม่ไหวหรือ โดนอาการป้ายยาต่างๆไม่ไหวนั่นแหละนะครับก็คงจะต้องติดกับนะครับกับ การ บุกตลาดของทางฝั่ง PlayStation อย่างหนักหน่วงนะครับก็เรียกว่าผมเชื่อเลยนะครับในช่วงปีหน้านะครับทาง Sony เองก็คงเตรียมทยอยขนตัวเกมแบบที่เป็น A ต่างๆที่จะทำให้เห็นความแตกต่างของการเล่นเกมบนตัว PS5 Pro กับตัว PS5 ปกติให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะดึงเงินจาก เหล่าเกมเมอร์ที่ยังคง อยากจะเล่นตัวเกมในทางฝั่งคอนโซลอยู่นะครับถึงแม้ราคาจะอยู่ในระดับแบบน้องๆเกือบๆ 30,000 บาทก็ตามนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลกับความรู้สึกนะครับที่ผมเองเอามาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะครับกับราคา PlayStation 5 Pro Official ในประเทศไทยที่ต้องบอกเลยว่าแพงมากจริงๆสำหรับตัวผมเองและผมเองก็คงจะไม่ได้ซื้อในแบบ Day 1 นะครับกับวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับก็เดี๋ยวยังไงผมเองก็จะพยายามหาหนทางนะครับในการที่จะนำมา บอกกล่าวนะครับหลังจากที่ได้ไปลองสัมผัสนะครับกับตัว PlayStation 5 Pro มาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ติดตามช่อง aconztv กันไว้ได้นะครับเพราะยังมีเรื่องประเด็นต่างๆ PlayStation 5 Pro ให้ได้พูดกันอีกเยอะแยะมากมายนะครับกับตัวเกมที่กำลังจะออกในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ